สื่อธรรมะพ่อครู ระเบียบการรับนักเรียนสัมมาสิกขา ในข้อเต็มใจมา 23 มีนาคม 2560
ตอนนี้นะถามมีสองข้อข้อหนึ่งตอนนี้ทุกโรงเรียนกำลังรับนักเรียนใหม่ ระเบียบการรับนักเรียนใหม่คือ ทั้งผู้ปกครองและนักเรียนยินยอมพร้อมใจในการมาเป็นนักเรียนสัมมาสิกขาใช่ไหมคะ ใช่ อันนี้อาตมาเองเนี่ยเป็นคนที่ออกกฎอันนี้ ว่าผู้ที่จะมาเรียนนักเรียนที่จะมาเรียนโรงเรียนนี้เนี่ย เป็นระเบียบการเลยว่านักเรียนใหม่ จะต้องมาพร้อมทั้งผู้ปกครอง และผู้ปกครองต้องยินยอม ให้มาเรียนและเด็กก็ต้องยินยอมตนเองจะมาเรียน ถ้าไม่มีการยินดียินยอมอย่าเอามาเรียนเลย เด็กยังมาเรียนนะพ่อแม่ก็ไม่ยินดียินยอม ยาก นะ พ่อแม่อยากให้ลูกมาเรียนแต่เด็กไม่ยินยอมก็ยาก เพราะฉะนั้นก็จะต้องยินยอมทั้งนักเรียนทั้ง ผู้ปกครอง นะมาเป็นนักเรียนสมาสิกขาเนี่ย ถ้านักเรียนไม่ยินยอมนะบอกว่าบอกได้เปิดไม่ชอบ แต่ผู้ปกครองอยากให้มาเรียนโรงเรียนจะรับไหมคะ ก็พยายาม ทีนี้พ่อแม่ก็จะพยายามกล่อมลูกกล่อม เด็กของตนเองอ่ะ จนกระทั่งยังไงยังไงก็ต้องพยายามให้บอกว่าก็ มันก็เลยว่าอ้าว เราก็บอกแล้วว่าก็พยายามให้ยินยอมให้มาเพราะฉะนั้น ก็ มันก็ไม่เคร่งเครียดกันทีเดียวหรอกแต่กฎเกณฑ์เป็นอย่างนั้น นะไม่ได้เคร่งเครียดทีเดียวเพราะเท่าที่ผ่านมานั้น เมื่อมาเรียนแล้วมาฝากเรียนเข้าไปแล้ว เด็กที่ไม่ยินยอมไม่ยินดีเนี่ยเพราะมันหลายอย่างเข้ามาที่นี่แล้วก็มาแต่งชุด ยูนิฟอร์มของที่นี่ก็ไม่เหมือนข้างนอกเขาเลย ใส่กระโปรงเสื้อมียูนิฟอร์มสวยๆ ที่นี่มันนุ่งผ้าถุง มันนุ่งกางเกงไทยอะไรก็ไม่รู้ นะ เชยแหลกเลยไม่เหมือนโลกเขาอะไรต่างๆนานามาอะไรหลายๆอย่างมากมายเด็กเข้ามา ปฏิภาณธรรมดาสามัญสำนึก มาเห็นแล้วเขาก็ไม่อยากมาเรียนเท่าไหร่ เพราะมันไม่เหมือนโลกเขา นะมันไม่เหมือนโลกก็เป็นสามัญนะง่ายๆตื้นๆ แต่ว่า เด็กจริงๆมาเรียนแล้วเนี่ยมันคัดเลือก มันคัดคน เพราะงั้นเราก็ไม่เคร่งเครียดเท่าไหร่ แม้เต็มใจไม่เต็มใจบ้างตามกฎก็ว่าไปแต่จริงๆแล้วก็เต็มใจไม่เต็มใจบ้างก็เอาเถอะเข้ามาเรียน แล้วมันคัดเลือกกันไปในตัวรู้ว่าเด็กถ้าเผื่อว่าแกไม่เต็มใจหรือว่าทั้งผู้ปกครองอะไรก็แล้วแต่ อยู่ไปไม่นานก็เดี๋ยวก็ออก เดี๋ยวก็ออกเช่น เด็กเต็มใจแต่ผู้ปกครองไม่เต็มใจเด็กจะมาเรียนเราก็ไม่เคร่งเครียด ผู้ปกครองไม่เต็มใจเท่าไหร่แต่เขาก็ต้องยอมให้ลูกเขามาเรียนงี้เป็นต้น เรียนไปเรียนมานะเด็กเขาเต็มใจเขารู้ดีผู้ปกครองเห็นว่าเด็กดีขึ้นยอมเลยทีนี้ มีเยอะไป มีเยอะเลย หรือเด็กไม่ค่อยเต็มใจ แต่ผู้ปกครองอยากให้มาอยากให้มา เด็กก็จำนน เราก็ไม่ได้เคร่งเครียดอย่างที่ว่าแล้วมีกฎมีหลักอยู่งั้นจริง แต่ไม่ได้เคร่งเครียดเขามาพอมาแล้ว เด็กมันก็รู้เด็กมันก็มีปฏิภาณสามัญสำนึกมันก็มี มาดีแฮะดีแฮะ อยู่จบไปเยอะ มาตอนแรกไม่อยากมาแล้วผู้ปกครองพ่อแม่อยากให้มา แต่เด็กมาอยู่ไปอยู่ไปเขาก็เกิด ได้สติได้ปัญญาก็รู้ดี ก็เรียนไปจนจบไปก็เยอะ อย่างนี้เป็นต้นก็ได้ดีนะ และถ้าหากนักเรียนเรียนไปแล้ว เกิดไม่แฮปปี้ไม่มีความสุขเขาก็ออกเยอะไป นะอยากออกแต่ผู้ปกครองอยากให้อยู่โรงเรียนจะทำอย่างไรคะ ก็ตกลงกันเราเองดิ ก็มีมาแล้วไม่ต้องถามหรอกเป็นธรรมดาธรรมชาติไม่อยู่มันก็ไม่อยู่ อยู่มันก็อยู่ ก็ตกลงกันเองพ่อแม่ไอ้ลูกอยู่มันคุณบังคับลูกได้ไหมล่ะ บังคับลูกได้ลูกมันก็จำนนอยู่ดีมันก็อยู่ทุกทุกกลางวันจนจบมันก็ได้ดีอยู่อ่ะ ไม่เห็นเป็นอะไรเลยก็ยังไม่เห็นเด็กคนไหนบ้า เนี่ยมาอยู่ <laughs> แม้จะบางทีมันก็ถูกปกครองให้อยู่เด็กอยากออกแต่มันก็ต้องถูกอยู่เพราะพ่อแม่ยังให้อยู่ ก็จบไปมันก็เห็นไม่บ้าเบอร์อะไรนี่ <laughs> ยังไม่เห็นมีเด็กบ้าสักคน <laughs> หรือประสาทเสียอะไรไม่มีนี่
ครับ
ก็เห็นได้ดีกันไปทั้งนั้นไม่มีอะไร